หักเอาจังซี่ค่ะ ยอดมันนี่อ้วนๆ ค่ะ กะสิจังซี่ล่ะค่ะ เอาไปอ่อมค่ะ อ่อมใส่หวายนี่ล่ะนี่ กบ ของแซ่บอีสานค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าซุมื้อนี่เขาเจ้าก็กินเบิดแล้วล่ะว่า เลาะๆ นี่ แต่หม่องอื่นนั่น จักเขาเจ้าสิกินอยู่บ่บุ เจ้า โดยเฉพาะเผ่าผู้ไทยน่ะ เขาเจ้ากินค่ะ อ่อมสาน อ่อมหวาย อ่อมยอดคอนแคนใส่กันนะคะ อันนี้ล่ะค่ะ หน้าเทศกาลบุญข้าวประดับดิน บุญข้าวสาก บุญประดับ ข้าวประดับดินนี่ล่ะ เพิ่นสิหาพากัน เดือนหน้านี่ เดือนออกใหม่ 15 ค่ำค่ะ นี่ยอดนี่อ้วนๆ เลยค่ะ ยอดนี่ กะสิหักเอายอดมัน ถ้ายามมันหาแนวอยากแนวกินไปจังหันค่ะ ยามมื้อเช้านี่ อันนี้เขาเอิ้นสานค่ะ นี่ ป่าสานแม่ผู้ไทยก็ปลูกไว้ค่ะพี่น้อง แคนกับสานค่ะ เอากับสานค่ะ พี่น้อง พี่น้องเคยเห็นบ่สาน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสานค่ะ ออกใหม่ 15 ค่ำค่ะ นี่ยอดนี่อ้วนๆ เลยค่ะ ยอดนี่ กะสิหักเอายอดมัน ถ้ายามมัน อันนี้ล่ะค่ะ หน้าเทศกาลบุญข้าวประดับดิน บุญข้าวสาก บุญประดับ ข้าวประดับดินนี่ล่ะ เพิ่นสิหาพากัน เดือนหน้านี่ เดือนแล้ง กะสิเอาดอกค่ะ กินได้ทั้งดอก กินได้ทั้งยอดนะคะ พี่น้อง เอาไปอ่อมไปแกงกินค่ะ เดือนหน้านี่ เดือน โดยเฉพาะเผ่าผู้ไทยน่ะ เขาเจ้ากินค่ะ อ่อมสาน อ่อมหวาย อ่อมยอดคอนแคนใส่กันนะคะ หักเอาจังซี่ค่ะ ยอดมันนี่อ้วนๆ ค่ะ กะสิจังซี่ล่ะค่ะ เอาไปอ่อมค่ะ อ่อมใส่หวายนี่ล่ะนี่ ก็ เดือนหน้านี่ เดือน ป่าสานแม่ผู้ไทยก็ปลูกไว้ นี่ นี่ค่ะ นี่เขาเอิ้นสานค่ะ พี่น้องเคยเห็นบ่สาน เดือน 9 แฮม 15 ค่ำ สิถือว่าเป็นบุญ บุญข้าวประดับดินค่ะ มันเป็นฮีต 12 คอง 14 ของชาวอีสานนะคะ นี่ข้อยสิมาออกใหม่ 15 ค่ำค่ะ นี่ยอดนี่อ้วนๆ เลยค่ะ ยอดนี่ กะสิหักเอายอดมัน ถ้ายามมัน ผู้เคยกินกะจั่งเคยกินเด้เนาะ ผู้บ่เคยกินกะบ่เคยกิน รู้จักกินอยู่บ่นี่ค่ะ นี่ นี่ ยอดใหญ่ๆ อ้วนๆ นี่ค่ะ พี่น้อง แม่ผู้ไทยก็สิมาหักเอาไปอ่อมค่ะ เดือนหน้านี่ เดือนหักเอาจังซี่ค่ะ ยอดมันนี่ อ้วนๆ ค่ะ กะสิจังซี่ล่ะค่ะ เอาไปอ่อมค่ะ อ่อมใส่หวายนี่ล่ะนี่ ก็สิถือว่าเป็นบุญ บุญข้าวประดับดินค่ะ มันเป็นฮีต 12 คอง 14 ของชาวอีสานนะคะ นี่ข้อยสิมาหักเอาจังซี่ค่ะ ยอดมันนี่ อ้วนๆ ค่ะ กะสิจังซี่ล่ะค่ะ เอาไปอ่อมค่ะ อ่อมใส่หวายนี่ล่ะนี่ ก็บุญประเพณีทางอีสานค่ะ เขาเอิ้นว่า บุญข้าวสากค่ะ หรือว่าบุญข้าวประดับดินน่ะล่ะ ป่าสารแม่ผู้ไทยก็ปลูกไว้ นี่ค่ะ นี่เขาเอิ้นสารค่ะ พี่น้องเคยเห็นบ่สาร บุญประเพณีทางอีสานค่ะ เขาเอิ้นว่า บุญข้าวสากค่ะ หรือว่าบุญข้าวประดับดินน่ะล่ะ หวายแม่ผู้ไทยก็มี แต่ว่ามื้อนี้แม่ผู้ไทยบ่เอาดอกหวายนะ นี่แม่ผู้ไทยสิหักเอายอดคอนแคน แต่ว่าซุมื้อนี่เขาเจ้าก็กินเบิดแล้วล่ะว่า เลาะๆ นี่ แต่หม่องอื่นนั่น จักเขาเจ้าสิกินอยู่บ่บุ เจ้า เดือน 9 แฮม 15 ค่ำ แต่ว่าซุมื้อนี่เขาเจ้าก็กินเบิดแล้วล่ะว่า เลาะๆ นี่ แต่หม่องอื่นนั่น จักเขาเจ้าสิกินอยู่บ่บุ เจ้า เดือน 9 แฮม 15 ค่ำ ออกใหม่ 15 ค่ำค่ะ นี่ยอดนี่อ้วนๆ เลยค่ะ ยอดนี่ กะสิหักเอายอดมัน ถ้ายามมันรู้จักกินอยู่บ่นี่ค่ะ นี่ ยอดใหญ่ๆ อ้วนๆ นี่ค่ะ พี่น้อง แม่ผู้ไทยก็สิมาหักเอาไปอ่อมค่ะ เดือนหน้านี่ เดือน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเด้อจ้า มาเก็บผักคอนแคนนำข่อยเด้อค่ะพี่น้อง มื้ออื่นนี่เป็นวันศีล หักเอาจังซี่ค่ะ ยอดมันนี่ อ้วนๆ ค่ะ กะสิจังซี่ล่ะค่ะ เอาไปอ่อมค่ะ อ่อมใส่หวายนี่ล่ะนี่ ก็อ่อมหวาย อ่อมสาร อ่อมผักคอนแคนค่ะ อ่อมใส่กันนะ โดยเฉพาะหน้าแล้ง กะสิเอาดอกค่ะ กินได้ทั้งดอก กินได้ทั้งยอดนะคะพี่น้อง เอาไปอ่อมไปแกงกินค่ะ หาแนวอยากแนวกินไปจังหันค่ะ ยามมื้อเช้านี่ อันนี้เขาเอิ้นสารค่ะ นี่ ป่าสารแม่ผู้ไทยก็ปลูกไว้ค่ะพี่น้อง ป่าสารแม่ผู้ไทยก็ปลูกไว้ นี่ค่ะ นี่เขาเอิ้นสารค่ะ พี่น้องเคยเห็นบ่สาร ผู้เคยกินกะจั่งเคยกินเด้เนาะ ผู้บ่เคยกินกะบ่เคยกิน หักเอาจั่งซี้ค่ะ ยอดมันนี่ อ้วนๆ ค่ะ กะสิจั่งซี้ล่ะค่ะ เอาไปอ่อมค่ะ อ่อมใส่หวายนี่ล่ะนี่ ก็บุญประเพณีทางอีสานค่ะ เขาเอิ้นว่า บุญข้าวสากค่ะ หรือว่าบุญข้าวประดับดินน่ะล่ะ ค่ะ เดือนหน้านี่ เดือนหวายแม่ผู้ไทยก็มี แต่ว่ามื้อนี้แม่ผู้ไทยบ่เอาดอกหวายนะ นี่แม่ผู้ไทยสิหักเอายอดคอนแคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเด้อจ้า มาเก็บผักคอนแคนนำข่อยเด้อค่ะพี่น้อง มื้ออื่นนี่เป็นวันศีล ป่าสารแม่ผู้ไทยก็ปลูกไว้ นี่ค่ะ นี่เขาเอิ้นสารค่ะ พี่น้องเคยเห็นบ่สาร หักเอาจั่งซี้ค่ะ ยอดมันนี่ อ้วนๆ ค่ะ กะสิจั่งซี้ล่ะค่ะ เอาไปอ่อมค่ะ อ่อมใส่หวายนี่ล่ะนี่ ก็เอาไปวัดมื้ออื่นค่ะ ศาสนาพุทธเนาะ มันเป็นฮีต 12 คอง 14 ของอันชาวอีสานค่ะ เดือนหน้านี่ เดือนหน้านี่ เดือนบ่ อ่อมหวาย อ่อมสาร อ่อมผักคอนแคนค่ะ อ่อมใส่กันนะ โดยเฉพาะนะ เดือน 9 แฮม 15 ค่ำ อันนี้ล่ะค่ะ หน้าเทศกาลบุญข้าวประดับดิน บุญข้าวสาก บุญประดับ ข้าวประดับดินนี่ล่ะ เพิ่นสิหาพากัน อันนี้ล่ะค่ะ หน้าเทศกาลบุญข้าวประดับดิน บุญข้าวสาก บุญประดับ ข้าวประดับดินนี่ล่ะ เพิ่นสิหาพากัน เดือนหน้านี่เขาเอิ้นว่าบุญข้าวประดับดินบ่ โอ้ย บุญข้าวสากเนาะ มื้อปีเดือนหน้านี่ เดือน 10 แลง กะสิเอาดอกค่ะ กินได้ทั้งดอก กินได้ทั้งยอดนะคะพี่น้อง เอาไปอ่อมไปแกงกินค่ะ โดยเฉพาะเผ่าผู้ไทยน่ะ เขาเจ้ากินค่ะ อ่อมสาร อ่อมหวาย อ่อมยอดคอนแคนใส่กันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเด้อจ้า มาเก็บผักคอนแคนนำข่อยเด้อค่ะพี่น้อง มื้ออื่นนี่เป็นวันศีลดับ ที่เขาเอิ้นว่าบุญข้าวประดับดินน่ะนะเพื่อนๆ สิมาเก็บเอายอดผักคอนแคน เอาไปอ่อมค่ะ เอาไปอ่อมใส่กันค่ะ เพื่อนๆ จ๋า เพื่อนๆ เคยกินบ่ อ่อมหวาย อ่อมสาน อ่อมผักขอนแคนค่ะ อ่อมใส่กันนะ โดยเฉพาะนะ ผู้เคยกินกะจั่งเคยกินเด้เนาะ ผู้บ่เคยกินกะบ่เคยกิน เอาไปอ่อมไปจังหันค่ะ มื้ออื่นนี่ เขาเจ้าสิพากันไปวัดไปวาไปทำบุญเนาะ มันเป็นบุญประเพณีค่ะ เดือนหน้านี่ เดือนสิถือว่าเป็นบุญ บุญข้าวประดับดินค่ะ มันเป็นฮีต 12 คอง 14 ของชาว